โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยวันนี้นั้นผมก็จะมาสอนรวบรวมแกนก้อนพลังงาน ที่ตัวของมันนั้นจะอยู่ตรงบริเวณหุ่นยนต์โกเลมยักษ์เมือง Sumeru ที่ตัวของมันนั้นจะต้องเอาเข้าไปใส่ในตัวของซากโกเลม และตัวของมันนั้นจะโผล่รหัสลับออกมา ซึ่งในคลิปนี้นั้นก็จะได้ความสำเร็จมาด้วย และอีกอย่างในคลิปนี้นั้นผมจะถอดความหมายของรหัส ว่าความหมายทั้งหมดนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับอะไร ซึ่งก็มาดูกันได้เลย โดยในก่อนอื่นตัวของเรานั้นก็จะต้องตามหาก้อนพลังงานทั้งหมด สิบห้า ก้อนก่อน โดยในจริงๆแล้วก้อนพลังงานนั้นมันจะมีมากกว่า สิบห้า ก้อน แต่ตัวของผมนั้นจะขอแนะนำแค่ สิบห้า ก้อนก็พอ เก็บมากไปก็ไม่ดีหรอก และก่อนที่ตัวของเราจะไปเก็บ ผมขอแนะนำให้ตัวของคุณนั้นผ่าน quest ตำราวิมานาคมะสก่อน ซึ่งก็เอาเป็นว่าถ้าผ่านเรียบร้อยแล้ว ตัวของเราก็ไปลุยตามหาก้อนพลังงานกันเลยดีกว่า โดยตัวของเรานั้นจะต้องวาร์ปมาตรงบริเวณจุดวาร์ปจุดนี้ในตอนแรก และเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วตัวของเรานั้นก็จะเข้าไปเก็บก้อนพลังงานก้อนแรกและก้อนสองในถ้ำนี้เลย โดยในก้อนพลังงานก้อนแรกก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย และก้อนที่สองให้ตัวของคุณนั้นวิ่งจากบริเวณที่เดิมลงมาด้านล่างนี้ โดยก้อนพลังงานก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย และเมื่อเก็บเสร็จตัวของเราก็จะไปยังที่ต่อไป โดยจุดต่อไปตัวของเรานั้นก็จะต้องทำการวาร์ปมาตรงบริเวณตรงนี้ ซึ่งเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วตัวของเรานั้นเดินมาทางค่ายของกองทหารรับจ้าง ซึ่งตรงบริเวณนี้นั้นจะมีก้อนพลังงานอยู่ทั้งหมดสี่ก้อนด้วยกัน โดยในจุดต่อไปให้ตัวของเราวาร์ปไปตรงบริเวณจุดวาร์ปตรงนี้ ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เลย ตรงบริเวณนี้นั้นก็จะมีอยู่สี่ก้อน โดยในต่อไปก้อนพลังงานที่ สิบเอ็ด นั้นให้ตัวของเราวาร์ปไปตรงบริเวณจุดวาร์ปตรงนี้ แล้วเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เลย โดยในจุดต่อไปจุดที่ สิบสอง นั้นให้เราวาร์ปมาตรงบริเวณนี้ ซึ่งในคราวนี้เมื่อตัวของเราวาร์ปมาถึงแล้วตัวของเราวิ่งออกไปทางด้านขวา โดยต่อไปจุดที่ สิบสาม นั้นให้ตัวของเราวาร์ปมาตรงบริเวณนี้ ซึ่งเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วก็สามารถบินตามผมมาได้เลย โดยก้อนพลังงานก้อนต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งมันก็จะอยู่ข้างกับก้อนหุ่นยนต์ ที่ภายหลังนั้นตัวของเราจะต้องนำก้อนพลังงานเข้ามาใส่ โดยต่อไปจุดที่ สิบห้า จุดสุดท้ายนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้ ซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วตัวของเราก็จะเจอกับหุ่นยนต์ ซึ่งมันก็จะมีก้อนพลังงานอยู่ข้างๆนั้นเลย ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็เป็นก้อนที่ สิบห้า นะ โดยหลังจากที่ตัวของเรารวบรวมก้อนพลังงานครบ สิบห้า ก้อนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในส่วนนี้นั้นผมก็ขอย้ำอีกทีนะว่ามันอาจจะมีมากกว่า สิบห้า ก้อน โดยในส่วนนี้ผมเก็บเพียงแค่ สิบห้า ก้อน เพื่อนำไปใส่ในตัวหุ่นยนต์ก็เพียงเท่านั้น ซึ่งวิธีการนำก้อนพลังงานไปใส่หุ่นยนต์นั้นจะมีวิธีการอย่างไร เราก็ไปดูกันได้เลยโดยหุ่นยนต์ตัวที่หนึ่งนั้นให้ตัวของเราวางมาตรงบริเวณตรงนี้ ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วตรงบริเวณนี้นั้นจะมีหินที่ถูกผนึกอยู่ ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะต้องไปเก็บก้อนพลังงานธาตุพืชมายิงใส่มัน ซึ่งเมื่อยิงเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะปรากฏหุ่นยนต์ออกมาซึ่งในส่วนนี้นั้นตัวของเราก็จะต้องตามมันไป โดยเมื่อตัวของเราตามมันมาถึงหุ่นยนต์นี้เรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็ต้องจัดการกับมันเออตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้สู้สุดท้ายก็ต้องสู้อยู่ดีซึ่งเมื่อตัวของเราจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะสามารถนำก้อนพลังงานมาใส่ในตัวของหุ่นยนต์นี้ได้ โดยในตำแหน่งที่สองนั้นให้ตัวของเราวาร์ปไปตรงบริเวณจุดวาร์ปจุดนี้ และเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วตรงบริเวณข้างๆนี้นั้นก็จะมีแดนมรณะอยู่ ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะต้องทำการเคลียร์แดนมรณะส่วนนี้ซะก่อน โดยในส่วนนี้นั้นตัวของเราจะต้องเก็บก้อนพลังงานธาตุไม้ไปยิงหินที่มันถูกผนึกอยู่ ซึ่งมันก็จะปรากฏหุ่นยนต์ตามเดิมให้ตัวของเรานั้นตามไป ซึ่งเมื่อตัวของเราตามมันไปแล้วตัวของเราก็ต้องสู้กับมันเหมือนเดิม โดยจุดต่อไปจุดที่สามให้ตัวของเรานั้นมาตรงบริเวณนี้ ซึ่งในส่วนนี้นั้นผมได้ทำไปเรียบร้อยแล้ว แต่ตัวของผมนั้นไม่ได้อัดคลิปเอาไว้ ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วเก็บก้อนพลังงานธาตุไม้แล้วมันจะมีหินให้ยิงตรงนี้ แล้วมันก็จะมีหุ่นยนต์ปรากฏออกมาให้ตัวของเราตามไป ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะต้องตามมันไปที่หุ่นยนต์ โดยหุ่นยนต์จุดต่อไปนั้นให้ตัวของเรามายังตรงบริเวณนี้ ซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วตัวของเราก็จะเจอกับหินที่ถูกผนึกอยู่ ซึ่งในส่วนนี้ก็ทำเช่นเดิมในการปลดผนึกหิน โดยจุดสุดท้ายหุ่นยนต์ตัวที่ห้านั้นให้ตัวของเราวิ่งจากจุดที่สี่มาได้เลย ซึ่งก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เลยนะ ซึ่งเมื่อวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วตัวของเราก็ทำลายผนึกตรงนี้ ซึ่งสุดท้ายนี้ตัวของเราก็มาถึงช่วงสำคัญที่สุดของคลิปนี้แล้ว ก็คือการถอดรหัสของเรา rune card ว่ามันจะมีความหมายว่าอย่างไรมาดูกันเลยดีกว่า โดยตัวของเราจะต้องเรียงชื่อเครื่องตามอักษร rune Elder Futhark ซึ่งลำดับการเรียงนั้นก็จะได้ตามนี้เลย โดยหลังจากนั้นตัวของเราก็จะนำเลขมาต่อกัน ซึ่งตัวของเลขนั้นจะแทนค่าขีดยาว ส่วนตัวของจุดนั้นก็คือแทนค่าจุดสั้น ซึ่งมันเรียงออกมาแล้วก็จะได้ตามนี้เลย ซึ่งมันก็คือรหัสมอร์สนั่นเอง โดยตัวของเรานั้นก็จะเอารหัสนี้เข้าเครื่องแปล ตัวของมันนั้นก็จะได้อักษรตามนี้ ซึ่งตัวของเรานั้นก็ยังไม่รู้เรื่อง ตัวของเรานั้นจะต้องเอาไปถอดรหัส Vigenère Cipher ซะก่อน ซึ่งวิธีการถอดรหัสสร้างรหัสนั้นผมขอไม่อธิบายแล้วกัน เพราะว่าถ้าอธิบายนั้นคลิปนี้ต้องยาวอีกสิบนาทีแน่นอน ตัวของเรานั้นก็จะเอารหัสนี้เข้าเครื่องแปลงรหัส แต่รหัสประเภทนี้นั้นจะต้องมี keyword สำหรับการแปลง ซึ่ง keyword นั้นก็คือชื่อของความสำเร็จนั่นเอง Amfortas ซึ่งเมื่อตัวของเราแปลเสร็จก็จะได้คำคำนี้ออกมา We shall Lister have fall to the last one พวกเราได้ต่อสู้เพื่อคนสุดท้าย หรือก็คือพวกเราได้ต่อสู้จนถึงหยดสุดท้าย นี่แหละก็คือเนื้อหาของข้อความในหุ่นยนต์ ซึ่งถ้าหากจะถามว่าผมรู้ทั้งหมดนี้มาได้อย่างไรนั้น ก็บอกได้เลยว่ามาจาก Genshin Wiki อะนะ ก็ต้องขอบคุณเขาจริงๆ โดยตอนแรกนั้นผมก็จะสอนวิธีการสร้างรหัสพวกนั้นด้วย แต่พอนั่งศึกษาดูดีๆแล้ว อ่า เก็บไว้แล้วกันไม่ต้องหรอกก็ได้ ก็เป็นว่าช่างมันเถอะ ซึ่งสุดท้ายเรื่องราวของเราหุ่นยนต์ที่ต่อสู้กับสวรรค์ ตัวของเรานั้นก็รู้ว่าพวกเขานั้นพยายามต่อสู้แล้ว แต่พวกเขานั้นก็ไม่สามารถชนะได้เลย ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งในเศษเสี้ยวของสงครามเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน ก็เป็นว่าในส่วนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ซึ่งสุดท้ายแล้วในวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไป จะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามดู สำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนละ บ๊ายบายจ้า